ข้อ7ข้อ7กำหนดให้ P Q R S เป็นประพจน์รู้แล้ว ประพจน์ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดสมมูลกับข้อใด เหนื่อยล้าสมมูลกับข้อใด ไม่รู้ เอามาจัดรูปมันหน้าตาเหมือนใครก็คือสมมูลกับคนนั้นโอเคป่ะคะถ้าจัดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเหมือนข้อ3ก็ตอบสมมูลข้อ3เดี๋ยวตีเลยอย่าเพิ่งทักมาแป๊บหนึ่ง ไปข้อ7ลอกมาครับลอกมาสมมูลคือการจัดรูปครับ P และ not Q หรือ not P แล้ว R หรือ S เฮ้ยถ้าพี่ลอกโจทย์ผิดแบบทักเลยนะ ตัวเอง อย่าตกใจเจน2อย่าตกใจ อ่ะลอกโจทย์ละต่อไปจัดรูปครับ จัดยังไงดีแจกแจง ตัวนี้ มันเครื่องหมายไม่เหมือนกันใช่ไหมจ๊ะอันนึงมันหงาย อันนึงมันคว่ำไม่เหมือนกันถ้าเหมือนกันเปลี่ยนหมู่ได้โอเคไหมเปลี่ยนหมู่หรือเปลี่ยนกลุ่มได้แต่ถ้าอันนึงมันคว่ำอันนึงมันหงายเปลี่ยนหมู่ไม่ได้จะต้องแจกแจงโอเคนะจ๊ะแจก แจก แจกไปค่อยๆทำก่อนแจก ต้องเล็งอะ เป็น P หรือ not P อ่ะพี่แจกเข้ามา แล้วก็คว่ำ not Q หรือ not P โอเคไหมคะเรากำลังจะจัดรูปกันเอาข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังติ๊กตอกติ๊กพี่ว่านี่พี่ว่าตรงนี้ มัน นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนดีวะนี่ตรงนี้ R หรือ เห็นปะตัว R แล้วก็หงายแล้วอันนี้ก็มี R แล้วก็หงายเหมือนกันเห็นไหมมันเหมือนกันถ้าเหมือนกันเราใช้คุณสมบัติดึงตัวร่วมหนูต้องแม่น อ่ะมันเหมือนกันนะเราก็จะดึงตัวร่วมออกมาไม่เหมือนกันนะไอเนี่ยดึงออกมาไอเนี่ยเอาเข้าไปโอเคป่ะอย่าสับสนนะอ่ะพี่ดึง R แล้วก็เหลือออกมาเหลืออะไรจ๊ะเหลือ S คว่ำ not S ฉันทำเพื่ออะไร จับตามองนะ จับตามองนะว่าพี่ทำเพื่ออะไร เห็น something ไหมอ่ะ หนูเห็นอะไรบางอย่างปะ ว่าพี่บอกแล้วว่าตรงเนี้ย มาบ่อย หนูเห็นปะไอ้พวกที่แบบว่าตัวมันเองและหรือตัวมันเองอะไรพวกเนี้ย มาบ่อยเมื่อกี้นี้จากข้างบนพี่บอกว่าอะไร ตัวมันเองหรือ not ตัวมันเองได้จริงเสมอใช่ไหมจากที่พี่บอกข้างบน ได้จริงเสมอ ทีนี้ อันนี้ไม่รู้อะ ลอกไปก่อน อะไรไม่รู้ก็ลอกไป นี่แล้วก็ไปแล้วตัวนี้ ตัวมันเองและ not ตัวมันเองจากข้างบนพี่บอกไปแล้วว่าได้เท็จเสมอ ถูกไหมคะ ส่วนตัวนี้ไม่รู้ อ่ะลอกไว้ยังไงต่อวะเนี่ยยังไงต่ออ่ะเราก็คิดดิ กามปู อ่ะเราก็คิดฝั่งซ้ายก่อน จริง และอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หนูลองคิดเนาะแสดงว่าไอ้ก้อนเนี้ยค่ะมันเป็นไปได้ทั้งจริงและเท็จถูกต้องไหมเอาอีกแล้ว เนี่ยมันเป็นไปได้สองเคสคือไม่จริง ก็ ไม่จริงก็เท็จ มันเป็นไปได้สองเคส หนูลองคิดนะว่ามันจะได้อะไร ถ้าตัวมันเองเป็นจริง ใช่ป่ะ จริงและจริงมันจะได้จริง โอเคไหมคะมันจะได้จริงแต่ถ้าตัวมันเองเป็นเท็จ เท็จ และจริงอ่ะก็จะได้เท็จสรุปถ้าตัวมันเองจริงจะได้จริงถ้าตัวมันเองเท็จจะได้เท็จแปลว่ามันขึ้นอยู่กับใครอ่ะ มันขึ้นอยู่กับไอ้ก้อนนี้ป่ะเป็นตัวตัดสินป่ะ ถูกต้องไหม ถ้ามันจริงทั้งหมดจริง ถ้ามันเท็จทั้งหมดเท็จสรุปก้อนเนี้ย ยืดยาวเยอะแยะสรุปขึ้นอยู่ก้อนนี้ก้อนเดียวเป็นวิธีการจัดรูปข้างหลังล่ะ ข้างหลัง อ่ะข้างหลัง R มาแล้ว R มันก็ต้องเป็นไปได้2กรณีถูกต้องไหมคะ R คืออาจจะเป็นจริงก็ได้หรือ อาจจะเป็นเท็จก็ได้เรามาคิดกันถ้า R เป็นจริงใช่ปะหรือ F คำตอบก็จะได้จริงใช่ไหมแต่ถ้า R เป็นเท็จ ไปหรือ F อ่ะคำตอบก็จะได้ F เห็นปะ แปลว่าอะไรนะ R จริง คำตอบจริง RF คำตอบ F อีกแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบของก้อนนี้ขึ้นอยู่กับใคร ขึ้นอยู่กับ R ใช่ปะ ขึ้นอยู่กับ R เพราะฉะนั้นลอกลงมาเลยจ้ะ เห็นปะ นี่คือวิธีการจัดรูปพี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยพี่กำลังจัดรูปไอ้พวกเนี้ยที่มันยาวๆดุยๆเนี่ยให้มันออกมาน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยหนูเห็นไหมแล้วหนูไปดูช้อยดิว่ามันหน้าตาเหมือนใครมีป่ะหนูไปดูดิ ยังไม่มี ยังไม่มีแต่สั้นๆแล้วใช้ได้แล้วพี่ตัดช้อยข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งตัดช้อยครับเพราะอะไรทำไมตัดช้อยครับเพราะที่เราจัดได้มันต้องมี3ตัวแปรมี P Q R แต่ช้อยข้อ1กับช้อยข้อ2อ่ะมันเหลือแค่ Q กับ R ใช่ป่ะตัดช้อย โอเคไหมคะงั้นเราวัดกันที่ข้อ3กับข้อ4นะแปลว่าเราต้องจัดรูปต่อไปอ่ะจัดรูปต่อจ้ะจัดรูปต่อ จัดต่อ จัด อ่ะทีนี้มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรต่อจ๊ะ มันเชื่อมด้วยถ้าแล้วใช่ไหมจ๊ะถ้าแล้วให้ท่องว่าอะไร หน้า แล้วหลังจะได้ not หน้าหรือหลังท่องไว้ not หน้าหรือหลังงั้นมันก็จะได้ตัวนี้ not หน้า หรือหลัง โอเคปะใกล้แล้วใกล้แล้ว ยังไงต่อ มันมี not ข้างหน้า แจกแจง not อีก แจกแจง not อีก จัดให้มันเหมือน choice ที่สุดอะค่ะ แจกแจง not เข้าไป เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ การแจกแจง not not เจอ not หักล้าง จากคว่ำเป็นหงาย จากหงายเป็นคว่ำ พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ not เจอ not หักล้าง คว่ำเป็นหงาย หงายเป็นคว่ำแจกมาได้ Q จากหงายเป็นคว่ำ not เจอ not P ได้ P เฮ้ย ใกล้ยัง มายัง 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 ดู choice ก่อน มายัง ยัง ยัง ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันใกล้มาแล้ว ยังไม่เหมือน โอ้ย เหนื่อย หนึ่งข้อรู้เยอะเหลือเกิน เห็นปะอันนี้หงาย อันนี้คว่ำ เครื่องหมายไม่เหมือนใช่ไหมจ๊ะ พี่บอกว่าอะไร พี่บอกว่าถ้าเครื่องหมายไม่เหมือนกัน แปลว่าให้เราแจกแจง โอ้ เดี๋ยวก็แจก เดี๋ยวก็ดึง เดี๋ยวก็กระจาย สู้ๆนะทุกคน แจกแจงเข้าไป เพราะเครื่องหมายมันไม่เหมือน พอแจกแล้วมันจะได้อะไรจ๊ะ มันก็จะได้ Q หรือ R ถูกปะ แล้วก็คว่ำ P หรือ R เอาเหมือนยัง มีช้อยยัง ช้อยอยู่ไหนอะ ตาลาย Q หรือ R Q หรือ R และ ตัดช้อยข้อ 4จ้ะ นี่ Q หรือ R อยู่นี่ใช่ปะ แล้วก็คว่ำ แล้วก็ P หรือ R คุณสมบัติสลับที่ได้ทีนึง ตอนนี้ค่ะ มันสลับที่ได้ ถ้าเป็นและนะคะ สลับที่ได้ นี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ ข้อ 3 โอ้โห โอ้ my god 3